เชฟจากสุรินทร์ครับ เชฟบัวเชษฐ์เก็บวัตถุดิบจากธรรมชาติไปแกงนะครับ เป็นมันนะครับที่หาได้ นี่ก็ ที่ทานได้นะเพื่อน เล็กๆนี้ก็ อร่อยแล้วก็จะเก็บไปครับไม่ ตามเถาวัลย์ที่เขาขึ้นเนาะ ประหยัดไปอีกมื้อ สีเหมือนเลือดมันมือเสือนี่แหละครับ แกงได้ทุกชนิดนะครับ ครับคุณชาคิดครับวันนี้เราก็จะมาแกงมันใส่หนูนะครับ ที่ไปเก็บมา จากชาวบ้านนี่เป็น พริกแกงใส่ลงไปแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่แกงไป ความรักก็เหมือนไก่ครับกินทุกวันก็ร่างกายแข็งแรงครับผม ข้าวทานพันธุ์วันนี้ก็ แกงมันนะครับใครเคยเห็นมันแบบนี้ก็ไม่เคยไม่เป็นไรนะ พูดมากเสียเวลา ใส่ไก่ลงไปครับ ตามด้วยมัน ถ้าภาคใต้จะมีมันขี้หนูนะ นี่มันผมเรียกมันเลือดอันนี้ต้มกินน้ำตาลได้ อร่อยในป่าครับกินกับน้ำตาลเฉยๆก็ได้ถ้ามันไหนไม่มีข้าวนะ เอาตัวรอดในป่า แก้ปัญหาครับ ต้องรู้ว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้นะจ๊ะ เพื่อน ปิดฝารอเดือด ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ความหอมด้วยใบโหระพา ใส่ลงไปครับ ไก่ชิ้นเติบๆครับ อยากกินดีไปกินที่บ้าน คำคมวันนี้นะครับคมกว่ามีดก็เคียวนี่แหละครับผม คุณชาคี สุกก็ราดข้าวไปครับถ้วยใครถ้วยมันนะครับจะไม่ตักใส่ถ้วยนะครับ ชิ้นใครชิ้นมันครับ นี่ผมก็เอามันไว้ก่อนครับ ผมนี่เอามันนะครับ อืม เป็นคนเอามัน ไก่นิดหน่อยเอามันอย่างเดียว โอเค